นะครับทำระบบยกหางนะครับ ทำแบบ ของต่างประเทศนะครับ ครับเดี๋ยวจะใจการยกนะครับ ยกด้วยมือนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับเดี๋ยวตรงนี้จะเสริมบูทนะครับ ครับผ่านไตหัวหมูนะครับ ครับตรงนี้นะครับ จะเสริมเหล็กอีกสองชิ้นนะครับ เพื่อโยงกันสะบัดนะครับ ครับเดี๋ยวก็เชื่อมเก็บอีกทีนะครับ ยาวไปหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าจะหนักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ ปั่นไตวัวหมูนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ